ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผม Mister Morgan มาอยู่ที่นี่ครับเซ็นทรัลหาดใหญ่ มางานศิลป์สร้างเมืองของทางสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้นะครับแน่นอนครับวันนี้ผมอยู่กับประธานในพิธีเปิดครับท่านรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ครับสวัสดีครับท่านครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ มาแสดงความยินดีกับทางสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้นะครับ ซึ่งผม ก็ชื่นชอบงาน ศิลปะอยู่แล้วนะครับก็ติดตามงานของกลุ่มศิลปินอยู่โดยตลอด
ครับ
นะครับก่อนที่จะมาเป็นสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้ ก็ก่อนหน้านี้เขาก็ทำกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าวาดภาพ สงขลา
ครับ
นะครับซึ่งทำมารู้สึกครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
ก็ร่วมร่วมกับทางเทศบาล
ไม่ไม่ไม่ครับก่อนหน้านี้ผมผมก็ดูมาตลอดเพราะว่า
อ๋อ
เขา เขาทำในในในกลุ่มของศิลปิน
อ๋อในนามของศิลปินทางภาคใต้นะ
เพราะว่า โดย โดยหน่วยงานของรัฐนะครับ
ครับ
ไม่ว่าอบจหรือว่าเทศบาล เราสนับสนุนในนามของชมรมหรือว่า อะไรไม่ได้นะครับ
อ๋อ
นอกนอกจากจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลในนามของสมาคม
อ๋อครับผม
สมาคมถึงจะถึงเราจะจะให้
อ๋อเมื่อเป็นนิติบุคคลแล้วก็สนับสนุนงบประมาณได้
ให้ให้เงินอุดหนุนได้ ใช่ครับ ครับแต่ว่าต้องทำกิจกรรมมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีครับก็คล้ายๆว่าหนึ่งหนึ่งในกิจกรรมนี้ก็เป็นเป็น
อ๋อครับครับครับ
record เป็นเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรม
มีผลงานมาครับผม
มาไม่ครับ ไม่ใช่ว่าพอจดทะเบียนเสร็จก็จะจะของงบประมาณเราเราก็จะให้เราเราก็ดูต้องดู
อ๋อ ก็มีเงื่อนไขของหน่วยงานรัฐอยู่
ใช่ใช่
นะครับ
พอดี พี่ชายคนโตนะครับพี่พี่ศิลาแกเป็นศิลปินอยู่ในกลุ่มของพี่เอ่อของของพี่สุบินมาไม่ว่าพี่มูฮัมหมัด
อ๋อ
อะไรเนี่ยครับก็ก็อยู่ในกลุ่มของพี่ศิลาในกลุ่มของ เอ่อกลุ่มซิมิลา
อ๋อครับ
เอ่อ พี่ศิลาบุรัตน์นะแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
อ๋อครับ
ก็ผมก็ มีความผูกพันกับกับกลุ่มศิลปินเพราะว่า พี่ศิลาก็เป็นคนเริ่มก่อตั้งหอศิลป์ที่ที่สวนสาธารณะนะครับ
ที่หาดใหญ่เนี่ยนะ
ที่หาดใหญ่นะครับก็ ผมก็มอง ความที่เราผูกพันกับศิลปินเราคุกคีกับศิลปินเรา
ครับ
เรารู้สึกว่าศิลปินเขาไม่มี business
ครับ
เขาเขาเขาจะแบบว่า หัวใจเขาแบบ เขาเขาบริสุทธิ์นะครับเขาเขาเขาไม่ไม่ไม่
<laughs>
business เราก็อยากจะมา
คือท่านรองจะเข้าใจอารมณ์ของศิลปินเลยนะฮะก็เลย
ด้วย ใช่
มาร่วมสนับสนุนด้วยเวลามาดูงานศิลปะเหล่านี้
ใช่ใช่
ท่านรองต้องการให้ให้พี่น้องประชาชนในหาดใหญ่ของเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมหรือมาเสพศิลป์ยังไงได้บ้างครับ
คืออย่างเช่นกิจกรรมวันนี้ที่ว่า ฝึกให้เด็กได้มาวาดภาพ
ครับ
สีน้ำอะไรเนี่ย ก็มีมีส่วนในการที่ว่าได้ฝึกเด็กให้มีสมาธินะครับนอกจากที่ว่าเด็กใช้เวลาอยู่กับมือถือคอมพิวเตอร์เล่นเกมมากเกินไป
ครับ ครับ
มันทำให้เด็กสมาธิมันสั้น สั้นลงนะครับการที่เรา ฝึกให้เด็กมา มาระบายมาเขียนภาพแล้วก็เสพในการดูภาพศิลปะอะไร
ครับ
มันก็
ก็เป็นส่วนหนึ่งของการกล่อมเกลาจิตใจ
ช่วย ส่วนหนึ่ง ครับ
นะครับ
แล้วก็
ทางทางนครหาดใหญ่เนี่ยเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องศิลปะเหล่านี้บ้างไหมครับ
เรามีกิจกรรมวาดฝาผนังที่ที่หาดใหญ่นะครับแต่ว่า ในก็เลือกก็คุยอาจารย์สุบินแล้วก็เลือกมาประมาณสิบเอ็ดฝาผนังที่ที่อยู่ในหาดใหญ่นะครับ
ครับ
ก็ก็กำลังจะดำเนินการ
ครับ
แล้วแล้วในสวนอีกในสวนสาธารณะอีกสี่ภาพนะครับแล้วก็
โอ้
รวมสิบกว่าภาพนะครับครับก็ เป็นการวาดภาพเล่าเรื่องราวของเมืองหาดใหญ่
ครับ
อะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาเนี่ยมูลนิธิมอโรงพยาบาลมอเนี่ยเขาจะจัดวิ่ง
ครับผม
ห้า กิโลเมตร
อ๋อ
วิ่งเกาะ แล้วก็เช็คอินถ่ายภาพอะไรเนี่ยนะครับครับ
ครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ก็นั่นครับครับก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งด้วย
งานศิลปะกับพี่น้องประชาชนเนี่ยท่านรองคิดว่ามันยังไกลไหมครับกว่าเราจะเสพศิลป์กันได้เข้าถึง
ผมว่ามัน คือ ส่วนหนึ่งมันทำให้ ถ้าเราเอาศิลปะเข้ามามาตกแต่งเมืองมันทำให้ เมืองมัน soft soft ด้วยเมืองมันจะไม่แข็งนะนอกจากเราใช้ต้นไม้
ครับ
เราใช้พวกเรื่องของปรับปรุง สาธารณูปโภคนะครับเรื่องถนนหนทางเรื่องอะไรเรื่องทางเท้าเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ
เรื่องศิลปะในการประดับประดาเมือง ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
มีมีมีส่วนสำคัญ
ครับ
ในการที่ว่าทำให้กิมมิคของเมืองมัน
ครับ
มันดูดีขึ้นภาพแต่ละภาพมันก็เป็นการเล่าเรื่อง
ครับ
story ของเมืองด้วย การเล่าเรื่องด้วย
ครับนี่ก็จะเป็น แนวคิดนะครับก็ต้องบอกว่า ผู้บริหารที่มีส่วนสำคัญนะครับในการผลักดันเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามโดยเฉพาะฝ่ายศิลปะเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องยากมากแต่วันนี้ท่าน ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับท่านรองครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
วันนี้เวลามาแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย